สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thaimetagame ครับวันนี้อยู่กับบาลักและเกม My Hero ฮีโร่พิกเซล หัวข้อในวันนี้คือเรื่องของการย่อยอาวุธและชุดเกราะครับผม ในเกมนี้เนี่ยมีอะไรที่ย่อยได้บ้าง อะไรที่ห้ามย่อยบ้าง เราจะมาดูกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งครับ อาวุธทุกชิ้นในเกมนี้ครับ ห้ามย่อยเด็ดขาด ทำไมห้ามย่อยอาวุธล่ะ เพราะอาวุธเนี่ยครับ เราเอามาอัพดาวได้ ของหนึ่งดาวครับ เอาอัพเป็นสองดาวได้สองดาวอัพเป็นสามดาวได้ และพวกของสีแดงครับของข้ามขั้นเนี่ย เห็นไหม จะทำสี่ดาวครับ ต้องใช้ของสามดาวถึงสามชิ้น ดังนั้นเนี่ย เราต้องใช้อาวุธจำนวนมากๆ ในการเอามาอัพดาวของที่เราใช้งานนะผม อาวุธจึงต้องเก็บไว้ทุกชิ้น เพื่อเอามากินกันเอง ข้ามขั้น แล้วเอามาอัพดาวให้กับอาวุธหลักของเรานะครับ อาวุธเนี่ยห้ามย่อยเด็ดขาดครับผม ถัดไปครับผมจะเคลียร์คลังพอดีเลย เลยทำคลิปนี้มาให้ดูนะฮะ ก็คือเรื่องของการย่อยชุดเกราะครับผม ชุดเกราะในเกมนี้เนี่ยมันเยอะมาก มีสีแดงก็ไม่ค่อยอยากจะย่อยทิ้งใช่ไหม บางทีเนี่ยมีหลายรูก็ไม่ค่อยอยากจะย่อย รูช่องรูพวกนี้ฮะ จะเห็นตอนช่วงประมาณแรง S ที่มัน drop มาจากพวกเรือเหาะหรือ drop จากด่านข้างหลังนะครับ ดังนั้นครับ เรื่องชุดเกราะเนี่ยมันรายละเอียดค่อนข้างเยอะ เราจะไล่ทีละอย่างนะฮะ ชุดเกราะที่ไม่ใช่สีแดงครับย่อยได้เลย ข้อที่หนึ่ง ถ้าไม่แดงเนี่ยยังไงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วครับ ย่อยไปเถอะ ไม่ต้องกลัวครับอย่างเงี้ยย่อยได้เลย เอามารอแล้ว ข้อที่สองครับ ของที่เป็นสีแดงแล้วมีรูเนี่ย เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ต้องบอกว่ารูรูมันมีสองแบบ เปิดให้ดูก่อน ทางนี้ ถ้าเป็นสีแดงอย่างนี้ ไม่มีรูครับผม เห็นไหม ไม่มีรูใส่รูเลย ฝั่งขวามือเนี่ย คุณย่อยได้ทันที ไม่ต้องซีเรียส ย่อยไปเถอะ ไม่ขาดทุนหรอก แล้วก็ ถ้าเกิดมีรู เป็นรูเล็กครับ อย่างนี้นะ รูรูเล็ก อันนี้เนี่ย ก็ย่อยได้เช่นกันครับ เพราะว่า พวกรูนเนี่ยฮะ มันต้องใช้รูนใหญ่หกช่องเพื่อเอาความสามารถของของเซตรูน ถ้า ชุดเกราะคุณเนี่ยครับ มีแค่รูนเล็ก อย่างนี้เนี่ย ย่อยได้เลยครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้ใช้อยู่ดี ก็อันนี้ครับ เป็นแบบที่ย่อยได้เลย แล้วถ้าเกิดชุดชุดเกราะเนี่ย มันมีสีแดง เห็นไหมอันนี้สีแดง ข้ามขั้น แล้วมีรูรูนใหญ่อะย่อยดีไหม คำตอบคือ ควรเก็บไว้ก่อนครับ เผื่อได้ใช้งาน แต่ว่าหลังๆครับ ไอ้พวกชุดเกราะที่มีรูอย่างนี้เนี่ย มันเยอะ เราต้องการชุดเกราะที่เป็นแบบ อย่างนี้มากกว่าครับ มีรูรูนใหญ่หนึ่งรู แล้วก็รูเล็กสามรูครับผม อันนี้เนี่ยคือดีเก็บไว้ใช้ได้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าแบบ เป็นรูรูเล็กสองรูอย่างเงี้ยฮะ ย่อย หรือว่า เอาไว้ผมกดกดอีคลิปผมเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว ไม่ได้กดไม่ได้กด หรือว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี่ยรูเล็กสามรูครับ ก็ย่อยทิ้งครับผม เกะกะไม่ได้ใช้หรอก ของที่ควรเก็บนะครับก็คือของสีแดง ขั้น เออข้ามขั้น แล้วก็มีรูรูนใหญ่ครับหนึ่งรู รวมถึงรูเล็กครับสามรูอันนี้ควรเก็บไว้นี่ฮะ อย่างนี้ก็ ย่อยได้หมดเลยนี่เห็นไหม รูเล็กสามรูไม่เอา รูเล็กสามรูไม่เอา รูเล็กรูเล็ก รูเล็กหมดเนี่ยย่อยได้เลย อันนี้ไม่มีรูย่อยได้แน่นอน อันนี้ไม่ใช่สีแดงย่อยได้ ส่วนสองอันนี้เนี่ยมันเป็น รูนใหญ่ทั้งคู่ครับ เก็บไว้ก่อน เผื่อได้ใช้ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขอดูก่อนผมลืมใส่ป่ะ นี่ไงเมื่อกี้เผลอใส่ไป ปึ๊บนี่อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ได้รองเท้ากลับมาผมอันนี้เห็นไหม รองเท้าใส่รูนใหญ่ได้ ดังนั้นใช้งานก่อน เพราะผมเอาเป็นเซตของ ไอ้นี่ เออ เซตหอกไฟ อ่ะหกชิ้น ก็ต้องมีรูรูนใหญ่ไว้เพื่อที่ว่าจะได้เอามาใช้ทำเซตของมันนะฮะ อะไรที่ไม่มีรูรูนใหญ่ครับทิ้งได้เลย ไหนดูที่ห้องเก็บของซิ อันนี้มีรูรูนใหญ่ เก็บไว้ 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 พวกนี้ครับเก็บไว้ได้หมดเลย ไม่ตรงอาชีพก็เก็บไว้ได้นะ หรือถ้าเกิดคุณเป็นคนซีเรียสมากๆว่าเฮ้ยเอาชัวร์ที่สุดเนี่ย ก็ ใช้แบบที่เป็นรูรูนใหญ่หนึ่งรูแล้ว รูเล็กสามรูเท่านั้นก็ได้ จะประหยัดช่องไปอีกเช่นอันนี้เนี่ยบอกว่า ผมเปิดให้ดูอันนี้ อันนี้สองช่องทิ้งให้หมด เห็นไหมเพราะผมเก็บไว้ข้างบนนี่คือแบบเป็น รูนใหญ่แล้วก็รูนเล็กสามรูเท่านั้นนะฮะ ส่วนที่เป็นแบบนี้เห็นได้ชัดเลยคือ มีรูรูนใหญ่หนึ่งรูเดี๋ยวไปตรงนี้ก่อน มีรูรูนใหญ่หนึ่งรูเล็กสองรูเนี่ยอาจจะไม่เก็บก็ได้นะครับ ถ้าเกิดช่องคุณเต็ม คือถ้าเกิดคุณเล่นได้ไม่นานของที่เป็นช่องใส่รูนยังน้อยอยู่ฮะไอ้พวกที่มีรูรูนใหญ่เนี่ยเก็บให้หมด เป็นสีแดงมีรูรูนใหญ่เก็บให้หมด แต่ถ้าเกิดเล่นมานานแล้วสักพักหนึ่งแบบเฮ้ยของเริ่มล้นแล้วเนี่ย อาจจะย่อยพวกที่เป็นแบบ รูรูนใหญ่หนึ่งรู แล้วก็ รูเล็กไม่ครบสามรูก็ได้ครับผมย่อยทิ้งเลย ไม่ต้องเกไม่ต้องเกรงใจครับ อันนี้ย่อยได้อยู่แล้วเพราะยังไงก็ตามเราต้องเปลี่ยนใช้ตลอดเนี่ยฮะ คือมัน unset มันก็ดีนะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้เนี่ยย่อยทิ้งดีกว่าอย่างเช่นอันนี้อ่ะไม่ได้รูเดียวไม่ใช้รูเล็กไม่ใช้เล็กไม่ใช้ รูเดียวทิ้งไม่หมด คืออย่างน้อยก็จะมีรูของรูเล็กบ้างอ่ะอ่ะหนึ่งรูนี้แบบอาจจะลังเลเอ๊ะใช้ดีไม่ใช้ดีวะ แต่ถ้าเกิดมีสองรูก็อาจจะเก็บไว้ก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสได้ใช้งานอยู่เนี่ยฮะเห็นไหมสองรูสองรูอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช้ทิ้งให้หมดนะผมประหยัดพื้นที่ อ่ะอันนี้ชัดเจนแล้วนี่สองรูหมดสองรูหมดนี้เก็บได้ครับผม ที่เหลือก็ ไม่ต้องเสียดายครับย่อยได้เลย เพราะเดี๋ยวเราก็ฟาร์มมาได้อีก จะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ฮะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เก็บไว้เผื่อได้ใช้ ถัดมาครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงคือเรื่องของไอ้เจ้า ช่องรูน ช่องใหญ่เนี่ยมีทั้งหมดสามธาตุก็คือ สีแดงเป็นธาตุไฟ สีเขียวเป็นธาตุไม้ สีฟ้าเป็นธาตุน้ำถูกไหม ถ้าเกิดเราเล่นธาตุไหนครับ เน้นเก็บแต่ช่องรูนใหญ่อันนั้นไว้ เพราะว่าพวกรูนเนี่ยมันจะอิงตาม skill ของธาตุนั้นเป็นหลัก ถ้าเกิดเราไม่ได้เล่นธาตุนั้นครับ เช่นเราได้รูนธาตุไม้มาแต่เราเล่นธาตุน้ำเนี่ย ไอ้พวกรูนธาตุอื่นทิ้งก็ได้ครับผม หรือถ้าเกิดเป็นคนที่แบบหลายใจอยากเล่นหลายธาตุก็อาจจะเก็บไว้สักสองชุด เป็นไฟชุดหนึ่งน้ำชุดหนึ่งก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว สายเดียวก็เหนื่อยแล้วอะเพราะการ up skill มันกินเวลาเยอะครับผมดังนั้นเนี่ย ถ้าเรื่องเก็บรูนนะฮะ ก็เก็บชุดที่ใส่เฉพาะรูนสายที่เราใช้งานก็พอครับผม เช่น อันไหนดีเดี๋ยวมาเอาธาตุไฟไปดูสักหน่อย ผมจะเปลี่ยนชุดพอดี ธาตุไฟ เอ้ยนี่ธาตุไม้ อันนี้ไฟ ไฟมีน้อยจังเลยอะผมจะเปลี่ยนชุดเพิ่มเติมพอดีฮะ เดี๋ยวทำให้ดู ไปที่ backpack ครับผม รองเท้าครับ อันนี้เป็นธาตุไฟอ่ะ ผมอยากได้รูนธาตุไฟอยู่ ก็อันนี้มีรูเดียวเห็นไหม บนบูทเนี่ยมีรูเดียว รูนใหญ่ เราเปลี่ยนเป็นรองเท้าใหม่ครับผม ก็จัดการถอดรูนเก่าทิ้งซะก่อน แล้วก็ใส่รองเท้าใหม่ไปฮะปึ๊บ แทนที่แล้ว เห็นไหมพลังเพิ่มขึ้น เอาชีวิตรอดเพิ่มขึ้น แล้วรูนใส่อะไรได้บ้างก็ดูครับ รองเท้านี่ก็แน่นอนครับ ต้องเป็นรูน ที่เพิ่ม fire attack อันนี้คุ้ม fire attack โอเคอยู่ ใส่ไป มีดีกว่านี้ไหมเมื่อกี้ไฟหก defense ไม่เอา ไฟสี่ไม่เอา เอ้ยอันนี้มันเป็น shielding ไม่เอา shield ไม่เอา อันนี้ฮะ คุ้มสุดแล้ว เป็นธาตุไฟ ไฟ attack บวกหกครับผม แล้วก็รูนเล็กครับ ดูกันต่อ เป็นรูนสีแดงด้วยสุดยอดมาก Attack Mod สิบเอ็ด เอาครับผม ของดี นี่เป็นไรเอ่ย วี เอส Shield ไม่เอา ถ้าเกิดในโจมตีก็ Attack Mod ก็ได้ครับผม อ่ะ ไฟ Energy ห้า นี่ไฟ Energy เก้า ค่อนข้างลังเลแต่ใส่นี่ก่อนดีกว่าปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยผม อ้าว ไม่เสร็จดิ น้องช่องนี้ มาเคเคลียร์ผม อันนี้คือรองเท้าเสร็จแล้ว เห็นนะ พลังเพิ่มขึ้น แล้วก็การเอาชีวิตรอดเพิ่มขึ้นด้วย ส่วนเสื้อเนี่ย เราใช้สามรูอยู่แล้วใช่ไหม เวลยี่สิบทั้งคู่ก็ดูว่ามันอันไหนใช้ได้บ้าง อันนี้เป็น Water Fire สอง อืม อันไหนดี อันนี้รูนไฟช่องหนึ่ง เสื้ออาจจะไม่ต้องเปลี่ยนยกเว้นจะเอาความถึก ถ้าเกิดมีสามรูทั้งคู่นะครับ ก็คือมีรูนใหญ่หนึ่งรู รูนเล็กสามรูเนี่ย ก็ดูที่ความสามารถนะผม อันนี้ได้ชิล เฮ้ย อันนี้ เฮ้ย อันนี้เจ๋ง Battle Armor เลือดเนาะ เดี๋ยวนะ เลือดเยอะ โจมตีแรง เลือดน้อยถึกขึ้น เฮ้ย สนใจ ใช้ดีไหม แลก King Barrier อืม อันนี้ดูก่อน มันเป็นรูรูนไฟด้วย work นะ อันนี้เป็นนี่ก็ไฟเหมือนกัน ไฟสองช่อง ไม้ช่องหนึ่ง อันนี้เป็นไฟหนึ่งช่องไม้สองช่องครับ งั้นก็ไม่เปลี่ยนดีกว่า เพราะว่าอันนี้รูนไฟเยอะกว่า ไฟสองช่องคุ้มกว่าครับผม เพราะผมเล่นนักรบสายไฟอยู่ อันอื่นไม่ได้เปลี่ยนไหมหมวกใส่ไม่ได้ เสื้ออันนี้สองรูไม่เอา ที่เหลือก็เก็บหมดครับ ใส่ลังไว้เผื่อวันวันไหนได้เปลี่ยนนะผม อ่ะรองเท้าอันนี้ไม่ใช้ก็ย่อยไป เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่คือเรื่องของการย่อยชุดเกราะที่ไม่ได้ใช้นะครับ ใครที่มีความเห็นอย่างอื่นก็ลองมาคอมเมนต์กันได้ว่าเฮ้ยผมใช้สูตรนี้นะใช้ได้ไหมหรือว่าผมทำตัวไหนผิดพลาดไปก็บอกกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย